ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมมารีวิวร้านอาหารให้เพิ่นสักน้อยนะครับ เป็นร้านอาหารของน้องเจี๊ยบนะครับชื่อว่าทุ่งแสงตะวันนะครับ จะเป็นบ่อตกปลา แล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มนะครับ ก็ท่ามกลางห้อมล้อมด้วยธรรมชาตินะครับ บ่อปลานะครับ แล้วก็ธรรมชาติ ความเขียวขจีที่นี้นะครับ ผมจะพาท่านเข้าไป เยี่ยมชม ร้านเป็นสักหน่อยนะครับ ตัวผมมาเลยครับ ก็เข้ามาถึงแล้วนะครับ ก็ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ บ้าน บ้านโกศินทร์นิมิตก่อนเนี่ย บ้านดอยเทวานะครับ บ้านดอยเทวาหมู่ที่เท่าไหร่ หมู่ที่สิบแปดนะฮะตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมืองเชียงรายเรานี่เองนะครับ ก็ท่านที่ชื่นชอบนะครับพักผ่อนหย่อนใจเกี่ยวกับการตกปลา นะครับ ก็ เชิญมาที่นี่ได้เลยนะฮะ รับรองท่านจะบ่ผิดหวังนะครับ ก็ ที่บ่อตกปลาทุ่งแสงตะวันนะฮะ นี่คือบริเวณโดยรอบนะครับ รับรองว่าเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะฮะ อ่า ธรรมชาติเป็นห้องธรรมชาติแบบเพียวๆนะฮะ ก็ นอกจากบริการให้ตกปลาแล้วนะครับ ยังมี อาหารและเครื่องดื่ม ให้สั่งตัวนะครับ อ่า โดย แม่เลี้ยงเจี๊ยบนะครับเป็นเป็น เป็นกุ๊กเองนะฮะแล้วก็ เงือบริการ เองเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อ สำหรับตกปลานะครับ เป็นบ่อตกปลานะฮะปลานิลปลา ที่เรียกว่าตรงในบ่อนี่นะฮะ สามารถพาครอบครัวนะครับพาคนที่ท่านฮัก มา จอมเบ็ด <laughs> มาลองจอมเบ็ดเนาะ กับเมืองนะตกปลาได้ที่นี้ได้นะครับ ก็เป็นธรรมชาติล้วนๆนะครับ มานั่งกินข้าวนั่งตกปลาตรงนี้นะฮะ รับรองท่านจะบ่ผิดหวังนะครับ ที่นี่มีอาหารเครื่องดื่ม มีซุ้มเล็กๆนะครับ นั่งรับประทานได้นะครับ จะมาเป็นมาเดียวมาเป็นคณะมาเป็นครอบครัวได้เลยนะครับ ที่นี่นะฮะ ก็ รับรองว่าท่าน จะสัมผัสกับ ความเป็นธรรมชาติ ที่นี่นะฮะ ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นบ่อปลา นะครับ เป็นบ่อปลา มีห้องน้ำห้องท่าด้วยนะครับ ก็ จัดเลี้ยงจัดชุมนุมกัน ระวังเพื่อนฝูงระวัง ทีมงานได้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็จะ อ่านี่ก็จะเป็น บริเวณ เรือนพักคนนะฮะ สำคัญอยู่ที่บ่อปลานี่แหละนะครับ รับรอง สนุกสนานแน่นะฮะครับ การพักผ่อนหย่อนใจณที่นี้นะครับ ตอนนี้เรามาสั่งอาหารกันดีกว่านะครับ น้องครับที่นี่จะเป็นอาหารประเภทใดครับ
เน้นอาหารของอ่าจานเดียวเจ้า
ขอจะลองได้เลย
อาหารจานเดียวล่ะ
ค่ะ เน้นอาหารจานเดียว
อาหารจานเดียว
ยกตัวอย่างเช่นอย่าง
นี่อาหาร
ข้าวกะเพรา
ข้าวผัด กะเพราไข่ดาว
ข้าวผัดเจ้าผัดพริกแกงเนี่ยค่ะ
ผัดพริกแกง
สุกี้ราดหน้าอย่างนี้เจ้า
สุกี้ราดหน้าได้นะครับ
คล้ายๆอาหารตามสั่งเลย
อาหารตามสั่ง แล้วก็มีเครื่องดื่มอย่างตัว
มีค่ะ
ทั้งเครื่องดื่ม ทั้งเหล้าทั้งเบียร์มีหมดเลยมั้งครับ
มีเจ้า
อ๋อทั้งน้ำดื่มเครื่องดื่มต่างๆนะครับ
ยังของ ทางเจ้า
วันนี้มีแขกจะสั่งหยัง
ทางส้มตำเจ้าส้มตำส้มตำแล้วก็ผัดกะเพราทะเลเจ้า
สั่งหยัง ส้มตำกับผัดกะเพราทะเล
เจ้า แล้วก็อย่างก็ไม่ทางกิน
มีเมนูให้เราเลือกเลยนะครับ
สุกี้สุกี้แห้งตัวเจ้า
ที่ทะเล
ทั้งประเภททอดประเภทเครื่องดื่ม อ่ามิกมิกเซอร์นะฮะทั้ง
มีสองหน้าเจ้า
หลายอย่างนะฮะ กับแกล้มก็มีนะฮะแล้วก็บ่อปลานี่เป็นเฮือตก ได้ ตกฟรีเหรอครับ
อ่าเสียกา
ต้องคิดเป็นเสียค่าโต๊ะค่ะ
เบ็ดคันละสิบบาทค่ะแต่ถ้าเป็นเบ็ดเช่าติร้านซาวบาทนะเจ้า
ครับ มีค่ามีเบ็ดเช่าสามบาท
จังป่าออกกิโลห้าสิบบาทค่ะ
หมายความว่า
เสียกาเบ็ด
ซื้อปลา
ใช่ต้องจังป่าออกค่ะ
จ้างปลาออกคือซื้อปลากลับบ้าน
ใช่เจ้า
ถ้าได้ปลาตัวใดก็จ้าง
เจ้า
ปลากิโลตัวใด
กิโลห้าสิบค่ะ
กิโลห้าสิบนะครับ
เจ้า
หรือว่าจะเอา สั่งทางกับข้าวนี่ได้เลยมั้งครับ
ทำได้ค่ะ
เผ็ดต้มเผ็ดอย่างต่างๆเผ็ดเผาเป็นอย่างได้หมดล่ะ
เจ้า ได้เจ้า
นะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็คือ อ่า ถ้ามาที่นี่นะครับก็มีทั้งอาหารตามสั่งแล้วมี ตกปลานะครับพักผ่อนหย่อนใจ เลี้ยงสังสรรค์พบปะเพื่อนฝูงได้เลยนะฮะบริเวณนี้ตรงนี้นะครับ กับพื้นที่โล่งๆนะฮะธรรมชาติแท้ๆเลย นะครับ ก็ทุ่งแสงตะวันนะฮะที่นี้นะฮะชื่อของเพิ่นนะครับ
บรรยากาศดีเจ้า
บรรยากาศดีก็
เย็นสบายเจ้า
เป็นสบายดีนะฮะ
สุดยอดเลย
นะครับ
ถ้ามาช่วงแมลงก็จะดีเนาะ
มาช่วงเย็นๆซ้ำ
ช่วงเย็นหรือช่วงกลางวันก็ได้อันนี้อันนี้มา
ครับตอนนี้เขาไม่กินข้าวตอนนะ
พอดีมากินข้าวเที่ยงพอดีเจ้า
มากินข้าวเที่ยงพอดีนะตอนนี้เขากำลังสั่งนะครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับอาหารก็จะมานะครับ
กินข้าวเที่ยงพอดีเจ้า กำลังฟัง
ก็มาได้เลยนะครับที่บ้าน ดอยเทวานะครับ บ้านดอยเทวา ตำบลแม่กระต้มนะครับอำเภอเมืองเชียงรายครับ ก็ อาจจะเข้าซอยมา น้อยนะครับ แต่ก็บ่ไกลนักนะครับ
ร้านน้ำเย็น
ก็เป็น เจ้าของเป็นเจี๊ยบนะฮะชื่อแต้บะฮู้นะครับเนาะ นะครับน้องเจี๊ยบนะครับเจี๊ยบนิคมนะฮะ นิคมเชียงรายนะฮะซึ่งได้ได้มาเปิด สถานที่ตรงนี้นะครับ บริเวณบ้านของเปิ่นเนี่ยจะมีทั้งบ่อปลาอย่างต่างๆก็
กว้างขวางดีเนาะ
กว้างขวางนะครับเปิดเฮอ ก็ อยากจะ เปิดเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ให้คนบ้านเฮาได้มาแอวนะได้มา สัมผัส กับบรรยากาศ ลมเย็นสบายนะครับธรรมชาติเขียวขจี นะฮะแล้วก็เงียบสงบนะฮะ เหมาะสำหรับพา ครอบครัวพาคนที่รักนะครับมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับถ้าท่านถนัดก็สามารถ ตกเบ็ดตกปลาได้ ได้ได้ปลา ซื้อปลากลับไปบ้านทำอาหารที่บ้านเตยๆนะครับ มาแล้วครับอาหารเที่ยงนะครับสำหรับวันนี้ของผมนะฮะ ก็สั่งแบบง่ายๆนะครับ
ผัดกะเพราทะเลเจ้า
อันนี้เป็นอย่างกะเพราทะเลไปก็
เจ้ากะเพราทะเลเจ้า
กะเพราทะเลทัดมาก็จะเป็น
ไข่ดาว ตำ ส้มตำเจ้าตำส้ม
ส้มตำ
ตำไทยไข่เค็ม
ตำไทย ตำไทยไข่เค็มนะครับพร้อมกับ
แล้วก็อันนี้สุกี้แห้งเจ้าทะเล
พร้อมกับ ข้าวปุ้นห
สุกี้แห้งทะเล
รือว่าขนมจีน
อันนี้ขนมเส้นเจ้าขนมเส้น
ขนมเส้นนะครับกินกับขนมเส้น
อันนี้สุกี้แห้ง
แล้วมาตรงนี้จะเป็นสุกี้แห้ง น้ำลายไหลเลยเนี่ยนะครับ
หิวละหิวละหิวละ
สุกี้แห้งนะครับ ก็เมนูวันนี้นะครับอาหารเที่ยงของผม
เนี่ยอาหารเที่ยงของ
กับคุณปิ่นแก้วนะครับวันนี้มาที่นี่เพื่อมา เยี่ยม ชมธรรมชาติที่ร้านนี้นะครับแล้วเรามาชิมอาหารของเปิ้ลนะครับ
อากาศเย็นสบายเลยเจ้าตอนเที่ยงนี่
เอ่ออากาศเย็นสบายสบายนะครับช่วงนี้ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คิดว่า อ่าที่นี่ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งนะครับที่จะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจตกปลาแล้วก็มารับประทานอาหาร ที่นี่ตัวนะครับ ก็กินข้าวตอนด้วยกันนะครับข้าวเที่ยงนะครับวันนี้ง่ายๆนะฮะ
มากิน
กะเพราทะเลกะเพราไข่ดาวนะฮะ ส้มตำไทยไข่เค็มแล้วก็นี่สุกี้สุกี้แห้งนะครับ
สุกี้แห้ง ขนมเส้นตัว
ก็ อย่าลืมนะครับทุ่งแสงตะวันที่นี่ก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ให้ท่านและครอบครัวหรือว่าคนที่ฮักนะครับมานั่งสัมผัสกับธรรมชาติที่นี่นะฮะแล้วคนจะ ได้ รับความบริสุทธิ์และก็ความงดงามของธรรมชาติที่สำคัญคือความสุขและก็อากาศเย็นสบายที่นี่ครับอย่าลืมนะครับที่นี่นะครับทุ่งแสงตะวัน